ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม คนที่คุณถอยออกมา ประจำชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะ ครึ่งแรกหมอแจนจะเปิดพลังงานของคุณนะ ว่าคุณมองเขาอย่างไร แล้วก็ความรู้สึกของคุณณตอนนี้ที่เปิดพลังงานไพ่เข้ามานะคะ แล้วก็ครึ่งหลังเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานทั้งสองฝั่งนะคะ อาจจะมีการสลับกันได้ ถ้าคิดว่าสลับกันคุณไปสลับเอาเอง กรกฎนะ คุณกำลังเป็นสิ่งใดอยู่ตอนนี้นะคะ พลังงาน Ace of Wands นะคะ คุณมองเขาอย่างไร ตอนนี้หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ตัวคุณนะคะ มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ หมอไม่แน่ใจนะว่าคนคนนี้อาจจะกลับมาในเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าอาจจะติดต่อสื่อสารมาเอง หรือบางบางคนบางความสัมพันธ์คือคุณกับเขาเนี่ย อาจจะต้องโคจรโคจรมาเจอกัน เพราะว่าต้องทำงานร่วมกันอะไรสิ่งนี้นะคะ ก็เลยมีการพูดคุย แล้วก็นัดที่จะจะเจอหน้ากันนะคะ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์การเริ่มต้นใหม่อะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ กรกฎพลังงาน แล้วก็มีพลังงานของคุณขึ้นมาด้วย ทีนี้ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณมองเขาอย่างไร ตอนนี้นะหมอมองเห็นถึงคุณอะมองว่าเขาอะนะคะ หลังจากที่เขาอะคิดว่าอยากจะเอ่อคุณอะห่างหรือจากเขามา หรือเขาอะกำลังอดทนรอคอยที่จะ move on นะคะ move on ไปจากคุณหรือรอให้คุณอะนะคะติดต่อสื่อสารก่อน หรือว่าตัวเขาเนี่ยนะคะพยายามคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงดี เดี๋ยวมันก็สามารถแก้ไขอะไรได้ เดี๋ยวคุณและเขาอ่ะก็น่าจะได้กลับมาพูดคุยนะคะ ทีนี้คุณกำลังมองเขาว่าเขาอ่ะมีความแบบว่าลังเลใจนะคะ มีความลังเลใจแบบอดทนรอคอยตรงเนี้ยนะคะ เพื่ออยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่บางคนเนี่ยคนคนนี้นะคะ ติดต่อสื่อสารหรือเจอติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือได้กลับมาเจอหน้ากันแล้ว มันเป็นการกลับมาเริ่มใหม่ หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ มันเหมือนเขาคนนี้อยากจะแก้ไขความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังมีกันและกันไปในอนาคตนะคะ เอาง่ายๆแหละ อย่างน้อยๆก็กลับมาเจอหน้ากัน อย่างน้อยๆก็กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสาร ก็จะเป็นในลักษณะเดิมๆที่เคยหายไปแล้วก็กลับมาเจอกันอะไรคุยกันอะไรสิ่งนี้นะคะ หมอเห็นถึงสิ่งนั้นทีนี้มาดูพลังงานของคุณนะคะ Strength มีพลังงานราศีสิงห์เข้ามานะคะ Three of Wands นะคะ แล้วก็ The Tower นะคะ มองมองเห็นถึงสถานการณ์ว่าเหมือนคนคนนี้นะคะน่าจะทนไม่ไหวนะคะคนของคุณนะว่าสงสัยคุณ จะอดทนได้นานกว่าเขาในปกติทุกครั้ง คุณอาจจะเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารไปก่อนแล้วก็ไม่อยากให้เขาหายไปจากในชีวิตเราแน่นอนแหละมันต้องเป็นสิ่งนั้นแหละค่ะเพราะว่าเราชอบเขาเราสนใจเขาใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในประสบการณ์ที่ผ่านมามันอาจจะสอนอะไรเราบางอย่างทีนี้ก็เลยทำให้คุณน่ะนะคะนิ่งควบคุมนะคะหมอมองเห็นถึงความสัมพันธ์นี้ในความรู้สึกของคุณ คุณไม่คุยกับเขาแล้วก็หันหลังให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในขั้นตอนการรอคอยในความนิ่งเงียบที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คุณก็ทำได้ดีเช่นกันนะคะ ทีนี้คุณคิดว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่สามารถขยับ หรือเขาไม่ได้ยอมอยู่ใน การควบคุม control ในความสัมพันธ์หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะ แสดงออกว่านะคะเขาอะทนไหวเขารอคอยได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะก็คือเขาไม่อยากรอไม่อยากให้คุณ move on จากเขาไปแล้วในอนาคตอ่ะเขาอ่ะก็ยังอยากจะมีการวนโคจรมาคุยกับคุณหรือเจอคุณนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณนะนะสามารถควบคุมอารมณ์ความต้องการและอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่างหากนะคะเหมือนเราเริ่มมีอีโก้ขึ้นมาว่าตัวเราเองก็มีดีและเราก็ดูแลตัวเองได้ดีโดยที่เราอะ มีคนคนนั้นหรือไม่มีไม่ได้ต่างอะไรกันนะคะคุณรู้สึกเช่นนั้นใช่หรือเปล่ากรกฎ นะคะคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยในการกระทำของคุณครั้งนี้ที่ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจว่าวันข้างหน้า คุณจะคนคนนั้นของคุณจะติดต่อสื่อสารกลับมาไหมหรือจะเจอหน้ากันร่วมงานไหมอะไรไหมคุณไม่ได้สนใจตรงนั้นความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต่างหากหรือการหันหลังให้กับความสัมพันธ์และรู้จักรอคอยนะคะควบคุมรอคอยถึงแม้เราชอบหรือรักเราก็จะเก็บเงียบนิ่งไว้ในพื้นที่ของตัวเองเขาเรียกว่าเราอดทนควบคุมอารมณ์ได้ดีได้เก่งเราจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์อันนี้หมอบอกเลยนะคะสิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะมาดูความรู้สึกของคุณนะคะตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วคุณสมดุลพลังงานนะคะไพ่ก็ยังย้ำเตือนว่าคุณรู้จักรอคอยและเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่พยายามยื้อเพื่อ ให้เขาอยู่ในชีวิตเราเช่นเมื่อเขาหายไปเราพยายามตามเราพยายามโทรเราพยายามทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ได้วนหรือได้อยู่หรือเรากำลังที่เรียกว่าเรายื้ออยู่ฝ่ายเดียวเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้คนนี้ยังอยู่ในชีวิตเราไม่หายไปจากชีวิตเรา แต่ตอนนี้นะคะคุณจะนิ่งนะคะความเปลี่ยนแปลงอันนี้แหละที่มันเกิดขึ้นคุณจะสมดุลพลังงานแล้วก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลงว่าถ้าเขาคนนั้นไม่สนใจที่จะวนกลับมาหาเราเองหรือเราไม่มีคุณค่าเพียงพอนะคะเราก็จะรักตัวเองเราจะยอมรับเราจะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ หรือโฟกัสว่าถ้าอนาคตไม่มีคนคนนี้นะคะเราก็อยู่ได้ใช่หรือเปล่านะคะคุณบอกตัวเองสิ่งนี้มีพลังงานราศีธนูลัคนาธนูเข้ามานะคะกรกฎ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณต่อ คนของคุณนะคะอยู่ในพลังงานของความกลัวความกังวลนะคะนอนไม่หลับวิตกกังวล แสดงว่านะคะถ้าคนนี้คนของคุณเนี่ยที่กลัวเนี่ยนะกลัวเสียคุณไปนะคะเขามองคุณอย่างไรนะคะไปแล้วนะ Knight of Wands นะคะ ตอนนี้เขาหัวเสียนะคะหงุดหงิดไม่พอใจอารมณ์ร้อนโกรธแล้วก็โมโหนะคะเขามองคุณว่าคุณเนี่ยนะ เสียใจนะนะคะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังนะมองคุณว่าคุณไม่พอใจแล้วก็เสียใจที่ความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้และคุณนะคะก็ทำไมคะพกพาความเสียใจเนี้ยแล้วก็จะนะคะเหมือนว่าหาเป้าหมายใหม่ไปข้างหน้านะคะแล้วก็กลับมามั่นใจในตัวเองเขายังมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะสามารถ นะคะไม่พอใจ นะไม่พอใจในความสัมพันธ์หรือกำลังจะคิดว่าตัวเขาเองอะนะคะ ปฏิเสธ อ่าตัวเขาเองปฏิเสธคุณคุณก็เลยไม่พอใจแต่ไม่เป็นไรคุณนะคะทั้งเสียใจและทั้งไม่พอใจทั้งรู้ว่าเบื่อหรือโดนปฏิเสธเนี่ยนะคะคุณก็จะยังมั่นใจในตัวเองเพื่อจะทำไมคะ นะนำเสนอตัวของเราเองนะหรือรักตัวเองเนี่ย เพื่อ move on ไปข้างหน้านะคะเพื่อคุยกับใครก็ได้นะคะคุณมีเสน่ห์คุณสามารถทำได้นะคุณเป็นสิ่งนั้นได้ไม่จำเป็นจะต้องนิ่งเงียบ หรือรอคอย เขาอยู่ตรงนี้นะคะคุณไม่ได้รอคอยนะคะคุณไม่ได้ standby มันเหมือนว่าม้าตัวนี้ไม่ได้ standby รอเขาที่จะเขาจะขึ้นขี่นะคะคุณนะคะขี่มันออกไปนะคะด้วยหัวใจที่ว่าเราปล่อยเสน่ห์ใครก็ได้ใครก็จะชอบเราเราจะคุยกับใครก็ได้เพราะเราโสดเรามีเสน่ห์และเราก็มั่นใจในตนเองและเรายังไม่ได้มีแฟนใช่ไหมคะ นะคุณเป็นสิ่งนั้นได้คุณมีความสุขอะนะคะคุณก็ยังมี passion ในของตัวเองในสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เอาละมาดูความรู้สึกของเขา นะคะ คนคนนี้นะคะในที่ในท่า ท่าทางทีท่าที่ว่าเป็นว่าทำเหมือนว่าเย็นชานะคะ นะ เหมือนว่าเขาอะ จะพยายามนะคะสกัดนะไม่ให้คุณนะคะไม่ให้คุณขี่ม้าออกไปนะจากชีวิตเขาเหมือนว่าประมาณว่าไม่ให้คุยไม่ให้คุณปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหรือไม่ยอมให้คุณออกจากชีวิตเขาไปแน่นอนเขาไม่ชอบสิ่งนั้นนะเขาไม่เขาไม่ยอมนะคะ แต่ทีท่าเนี่ยนะคะ เหมือนแบบว่าเขาอะ ทำเป็นเหมือนแบบว่าเย็นชาหรือ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ คล้ายๆคล้ายๆนะให้คุณเห็นนะว่าเขาก็อยู่ได้นี่เขาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หมอแจนคุณอาจจะพูดสิ่งนี้นะคะแต่ในความเป็นจริงคนเนี้ย ในทีท่าที่เฉยชาเย็นชาหรือไม่ได้แสดงอารมณ์ว่ารู้สึกอะไรนะคะคนคนนี้ รู้สึกไม่ดีนะคะไม่มั่นใจมีความกังวลอยู่ในนี้มีความกลัว กลัวว่าคุณน่ะจะสามารถตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้ว move on ไปจากเขาไปหาคนใหม่นะคะหรือไปอยู่ เขาอาจจะคิดว่าคุณหาคนใหม่ก็ได้แต่ความจริงคุณอาจจะอยู่ด้วยตัวของคุณเองหรือรอเขาก็ได้นะคะก็คือการที่เราอะนะคะดึง passion เราอะกลับไปที่ตัวเองนึกออกไหมคะสายตาเราอะ มองเลยเขาไปแล้วเขายืนอยู่ตรงนี้เราก็มองเหมือนมองไม่เห็นเขานะคะเราอาจจะทำท่าสิ่งนั้นนะทีนี้คนเนี้ย ถามว่านะรู้สึกอะไรกลัวคุณตัดเขาออกจากชีวิต นะคะตอนนี้คนเนี้ย ยังอยากเจอหน้าคุณนะคะมันเป็น energy พลังงานที่เหมือนว่า ไม่พอใจที่คุณนะนะไม่ทำท่าว่าต้องการเขาหรืออยากมาเจอหน้าเขานะคะ เขาอะไม่ชอบสิ่งนี้นะคะเมื่อก่อนอะ คุณอะเคยแสดงออกชัดเจนใช่ไหมว่า รักเขาต้องการเขามี passion ต่อเขาแต่อีกใจหนึ่งนะคะเขาก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณทำท่าสิ่งนั้นน่ะนะคะว่าไม่ต้องการเขาเขาก็จะพยายามทำไมคะจะตัดใจเหมือนว่า ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้เบื่อไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวคุณจะไปหาใครนะพยายามตัดอารมณ์สิ่งนั้นออกว่า เอ้ยตัวเขาก็มีเสน่ห์นะเขาไปคุยคนอื่นได้ไหมอ่ะถ้ามึงทำท่าไม่สนใจอ่ะใจหนึ่งก็คิดแบบกลัวก็คือจะตัดออกจากอารมณ์ไปว่าเฮ้ยไม่หรอกเออกบแบบแบบปลอบใจตัวเองอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ อีกใจหนึ่งก็อีกใจหนึ่งก็บอกตัวเองว่า ก็นี่ไงที่ที่มึงเป็นสิ่งเนี้ยมึงกลัวมึงกังวลหรือมึงนอนไม่หลับอ่ะเพราะว่า เขาไม่อยู่ไงเขาไม่ได้มาเจอหน้ามึงหรือเขาไม่ยอมมาหามึงไงใช่หรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยนะคะคนเนี้ยกำลังเถียงกับตัวเองในใจนะคะ มาดูซิความรู้สึกนะคะ Devil นะ <laughs> ราศีมังกรลัคนามังกรขึ้นมานะคะ ความรู้สึกของคนนี้ของคุณนะคะโอ้โหไปไหนไม่รอดแล้วค่ะนะคะ เขาบอกว่าเออก็ไงอ่ะก็ใช่อ่ะมันก็อยู่เป็นโสดอ่ะ ดีอ่ะสบายอ่ะนะคะไม่มีคนมาเอาใจใส่ไงไม่ได้รับความรักความดูแลจากกรกฎไงเออแล้วยังไงอะไรสิ่งเนี้ยมันก็เหมือนพูดกับตัวเองว่าแล้วยังไงอ่ะปกติมันก็โสดไม่ใช่หรอแต่อีกใจหนึ่งมันก็คิดว่า ถ้ามีคนมาแบบ มาแบบมีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรสิ่งเนี้ยนะคะอาจจะเป็นแบบ ไปเที่ยวด้วยกันมานอนด้วยกันกินอะไรอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เออมันก็ดีต่อใจนะถ้ามีใครมารักมาหลงเสน่ห์เราอย่างเงี้ยมันแบบ มาปฏิสัมพันธ์อะนะคะเดวิลอะเราก็รู้อยู่แล้วอะนะคะดื่มกินปาร์ตี้มาที่ห้องมานอนด้วยกันโทรหากันคุณก็บอกว่าคิดถึงเขาหลงไหลเขาอะไรสิ่งเนี้ย เออมันก็ดีกว่าไหมอ่ะมันก็ดีกว่าแบบอยู่เงาเงาแบบ อืมอะไรสิ่งเนี้ยอยู่เงาเงาแบบแห้งเหี่ยวอ่ะเออนะคะประมาณนั้นในความรู้สึกนะ เขาบอกว่าตอนเนี้ยมันจิตใจมันหน่วงแบบมันมันอ่อนไหวอ่ะรู้จักว่าอ่อนไหวไหมอ่อนไหวแบบมีคนคิดมากอ่ะคิดมากนะคะอ่อนไหวว่าเฮ้ย เขา ไม่สนใจเราจริงๆเหรอวะ เมื่อก่อนมันไม่เป็นสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอนะอะไรสิ่งเนี้ยมันเริ่มคิดมากเอาคุณอะออกจากหัวไม่ได้ว่าเฮ้ยจริงๆเหรอวะมันใช่ปะอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ หรือว่าเราอยู่คนเดียวเนี้ยในแบบเนี้ยที่เป็นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เอ๊หรือว่ายังไงวะนะแต่ไม่มีความกล้าหาญมากพอแล้วนะคะกรกฎผู้ชายของคุณน่ะไม่มีความกล้าหาญมากพอที่จะแบบว่า เฮ้ยเออกรกฎ มากลับมาเหมือนเดิมไหมหรืออะไรเงี้ยนะ ฟอร์มเยอะมากนะคะแบบน้อยใจด้วยแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ ไม่กล้าน่ะนะคะไม่กล้าพอที่จะแบบว่า ถ้าคุณและเขาเนี่ย เจอกันที่งานบริษัทหรือร่วมงานเนี่ยนะคะด้วยอะไรก็แล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยที่ เจอกันหลายคนอะในกลุ่มเอาง่ายๆอะนะคะด้วยบริบทของคุณเองคุณต้องไปนึกว่าคุณอยู่ในบริบทไหนด้วยนะกรกฎ ทีนี้คนนี้นะคะก็จะมาพูดคุยหรือทักทายหรืออะไรคุณก่อนนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะแบบมาที่บริษัทหรืออยู่ใกล้เขาก็อาจจะเดินไปอะไรสิ่งเนี้ยเพื่อให้คุณเห็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อได้คุยเป็นกลุ่มอ่ะแบบมีคนอื่นเยอะแยะอะไรสิ่งเนี้ยนะเพื่อให้ตัว ของคุณอ่ะยังไม่ได้หายออกไปจากความคิดเขาหรือยังไม่ได้ออกยังไม่ได้หายออกไปจากความสัมพันธ์นะคะเขาจะต้องจัดการอะไรบางอย่างนะคะแน่นอนแหละนะคะเพราะเดวิลขึ้นเนี่ยมันสิ่งที่คุณจะต้องอยู่ กลับเข้ามาอยู่ในวังวนวัฏจักรที่ยังไม่ได้ไปไหนจากกันหรอกนะคะเขาไม่ได้ปล่อยคุณไปแน่นอนกำลังวางแผนการอะไรบางอย่างเพราะไพ่สองถ้วยเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยนะคะ แสดงว่าคนนี้จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณน่ะกลับมาชอบเขาอะไรสิ่งนี้เหมือนเดิมแน่นอนนะคะไปจากเขาไม่ได้นะถ้าคนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยแล้วนะคนนี้จะไม่ได้ปล่อยคุณไปหรอกนะคะแน่นอนแหละในพื้นที่ safe zone ส่วนตัวของเขาว่าเอออยู่โสดอ่ะมันดี แต่ถ้าโสดแล้วแบบมีคนมานอนด้วยบ้างเป็นบางครั้งอ่ะเออมันดีกว่าเนี่ยในในไพ่มันก็อยากจะแปลแบบนี้นะหมอขออนุญาตแปลแบบนี้แล้วกันนะคือคุณต้องไปดูนะว่าคุณอยู่ในตอนไหนถ้าคุณนอนกับเขาแล้วแบบว่า เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เราก็เหมือนเป็นแฟนแหละแต่มันก็ไม่ได้มีใครพูดเรื่องอนาคตหรือมันยังเอ่อ มีขั้นตอนอะไรหลายอย่างที่มันเป็นปัจจัยอะแต่ละคนอะเหตุผลนะนะคะ หลายอย่างซับซ้อนอะความสัมพันธ์อะนะ ที่เดี๋ยวเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องอันนู้นอันนี้ แฟนเก่าลูกทางบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบอะไรที่มันไม่สามารถจะมาอยู่ลงเอยด้วยกันได้แบบสองคนอะนะคะมันเป็นปัญหามากอันนี้วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงดีเทลนั้น อันนี้ก็คือหมายถึงว่าแบบว่า ก็ยังดีที่แบบมีกรกฎอยู่กรกฎก็อาจจะคิดว่าเออมีคนนี้อยู่ก็เออก็ดีแต่คุณต้อง จำกัดเวลานะคะกรกฎว่า เราอะอยู่ในพลังงานเนี้ย หกเดือนหนึ่งปีสามเดือนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วนะคะต้องให้ limit ต้องคุยให้ชัดเจนต้องคุยแบบชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเขามาปุ๊บเราก็ไปไม่ใช่ค่ะ เราต้องคุยแบบชัดเจนว่าอันนี้ความสัมพันธ์เนี้ย เราจะยังไงเราจะจริงจังไหมก็คือคุยอะความต้องการสองคนที่ตรงกันนะคะไม่ใช่ว่า เขาต้องการให้เราอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดหรืออะไรเลยไม่ใช่ค่ะคุณต้องถามความสมัครใจของคุณ หมอจะไม่ได้ตัดสินแล้วไปพูดไปบอกคุณนะคะว่าเออกรกฎคุณควรทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ค่ะ เพราะแต่ละช่วงอายุเจเนเรชันของพวกคุณที่มาฟังคลิปนี้ คุณต้องตัดสินด้วยอายุของคุณเองเพราะ แต่ละวัยอะไม่เหมือนกัน ถ้าวัยที่อยากจะมีแฟนแต่งงานมีลูกคุณก็อีกขั้นอีกความคิดหนึ่ง แต่ในวัยที่สี่สิบห้า ห้าหกสิบไปแล้วอะไรสิ่งเนี้ยบางความสัมพันธ์ไม่ได้ต้องการแต่งงานอยู่ด้วยกันแต่อยากได้ความสัมพันธ์แค่บางครั้งบางคราวอะไรสิ่งเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการหนึ่งความต้องการส่วนตัวนะคะในความสัมพันธ์ลึกซึ้งนั้นคุณก็ต้องดีเทลคุยอ่ะไพ่มันบอกให้คุยตรงๆนะคะ ก็คุยซะถ้าคนนั้นมีปฏิกิริยาไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่สามารถเลือกได้นะคะถึงแม้เราจะเป็น ผู้หญิงมือสองผู้ชายมือสองหรือ single mom single dad หรือแม่ใหม่พ่อใหม่หรืออายุมากแล้ว มันไม่เกี่ยวค่ะ มันเกี่ยวว่าเราอ่ะให้ค่าตัวเราอย่างไรนะคะ ถ้ามันไม่โอเคเราก็เลือกได้แค่นั้นเองง่ายๆนะคะ energy เนี้ยนะหมอดูแล้วว่าคนเนี้ยก็รู้อยู่แล้วว่ามีกรกฎอ่ะมันไม่ได้แย่ใครอยากจะปล่อยคุณไปคะต้องพิจารณาสิเห็นไหมการกระทำของคุณอ่ะราศีของคุณอ่ะ ดูแลเก่งดูแลดีนะคะตัวแม่นะคะอบอุ่นอ่อนโยนดูแล take care นะเสียสละนะคะเข้าใจเข้าอกเข้าใจไม่ค่อยเรียกร้องนะคะ นะ นะเอาละค่ะหมอแจเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะกรกฎจริงๆมันก็ไม่ได้แย่หรอกแค่เรามีจุดยืนของเราที่ <laughs> ที่มั่นคงตามที่แบบเราไม่ใจอ่อนอะเราใจแข็งอะนะคะก็คุณก็จะชนะทุกสิ่งนั่นแหละไพ่มันขึ้นให้คุณควบคุมแล้วนี่คะ ถ้าเกิดคุณควบคุมไม่ได้พาสเต็งมันจะไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าผู้ชายที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณใจแข็งอะเราดีอยู่แล้วถ้าเขาอยากได้เราอะข้อตกลงของเราต้องสำคัญนะคะเขาก็จะแคร์เรานะคะกรกฎ ขอให้คุณทำสิ่งนั้นให้ได้นะคะแล้วก็ความที่แบบ ตามใจเราอ่ะมันก็จะได้มานะคะเพราะ strength คือผู้ชายต้องมายอมเรานะคะ เช่นเขาบอกให้เราไปหาเราบอกเราไม่ว่างเราก็ไม่ไปไง แต่ถ้าฉันจะไปหาเธอฉันว่าตอนนี้เธอก็ต้องให้ฉันไปโอเคไหมอะไรสิ่งเนี้ยเออเรามี activity ของเราเองนะคะเราไม่ได้ standby ว่าเธอมาหาฉันหน่อยสิแล้วฉันจะรีบไปทันทีไม่ใช่ค่ะเราไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะ เราพอใจพึงพอใจที่จะทำสิ่งนี้ถ้าเขา say yes โอเคแต่ถ้าไม่ say yes เราไม่ว่างอ่ะเราไม่ได้ standby รอใครนะคะเราโสดถ้าใจเราอยากไปเราก็ไปแต่ไม่ใช่ว่าเขามาปุ๊บเราไปปั๊บทันทีเราไปปั๊บทันทีแต่พอเราอยากจะไปเขาบอกไม่ไม่ให้มาเขาไม่ว่างอ่า ไม่ใช่ค่ะนะคะไม่ใช่กรกฎแล้ว โอเคนะหมอดีใจนะที่อ่านพลังงานวันนี้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้จักคุณค่าตัวเองแล้วรักตัวเองอะนะคะ เอ่อมันเหมือนคนที่รู้จักเล่นตัวนะ <laughs> มันไม่ใช่เล่นองค์นะคะมันเป็นการเล่นตัวที่ ที่ที่จะได้มาในความสัมพันธ์ที่อีกขั้นหนึ่งอะถ้าคุณทำ step นี้ได้นะคะหมอดูพลังงานแล้วผู้ชายคนนี้ก็น่าจะไปไม่รอดคนหรอกนะคะ แค่คุณรู้ทิกอีกนิดเดียวนะคะที่ไพ่มันบอกมันก็เป็นสิ่งนั้นได้แต่คุณจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นนะมันเหมือนเป็นการที่บังคับใจตัวของตัวเองได้ไหมเราอยากจะไปหาเขานั่นแหละแต่เราไม่ไปไงทำไมอ่ะ <laughs> นะคะเออนะต้องบอกตัวเองนะคะโอเคนะหมดแชร์เป็นกำลังใจนะคะกรกฎนะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แต่อย่าลืมนะ ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการอ่านพลังงานไพ่แบบรวมนะคะ พลังงานไพ่สามารถสลับได้ คุณเป็นเขา เขาเป็นคุณนะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอยากจะคุยกับหมอแจนนะคะ โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่ รายละเอียดมีอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ โอนยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็นะ กดลิงก์ไลน์นะ ส่ง sales slip เข้ามา เดี๋ยวหมอแจนจะรีบนะคะ ตอบคำถามให้คุณนะคะ โทรผ่านไลน์ไม่เปิดกล้อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาทีนะคะ รีบจองคิวกันเข้ามานะจ๊ะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะคะ หมอแจนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ